แล้วพี่เอ๋เบ็ดกล้วยป่ะน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เบ็ดผมเอามาตีใหม่
ไม่ใช่อะไม่ใช่นี่ ถ้าเบ็ดกล้วยใหญ่
อ๋อมันตีใกล้ๆดิ
เออที่ที่มันหลุดมือไง
เออมันหลุดเมื่อกี้นี่ไง
เยอะพี่เอ๋อย่าให้มันเข้าห้างอะไร
แต่ที่บอกว่าซื้อมาตีใหม่
เออมึงตีใหม่ แล้วมึงบอกว่าไม่ตีอ่ะ
โอ้โห ออก โอ้โห
มือไม่ไหวด้วย
อะ
เยอะไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก อ้าวแล้วไปเปลี่ยน <laughs> โอ้จะไปรู้ว่าซ้ายกว่าทำไมออฟหน้าซ้าย
อ่ะ
สวิงสวิง อยู่แล้วจังหวะเนี้ย
โอ้อยู่แล้วมันเบ็ดกระดกขนาดนั้น เบ็ดตั้งอย่างนี้
ลากสักคันตั้งเลย หัวทิ่มเลยอ่ะ นี่ถ้าไม่ผูก
ไม่มีไม้นะมันหายไปแล้วเบ็ด
ไม่ผูกเชือกนะเฮ้ย
ไม่ประเด็นคือเชือกอะไม่ได้ผูกอันนั้นอะ
เอาเหรอ
ใช่
ลอยเลยอ่ะ
อ้าว เฮ้ย มีเยอะอันไหนอันหนึงด้วยป่ะน่ะ มีพ่วงอันไหนมีพ่วง
พี่อ๊อฟพี่อ๊อฟไปออกเอส เบ็ดร้อนอ่ะ
มีพ่วง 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 มีพ่วง
โอ้
ไม่เป็นไรพันเอาไว้ที่หลังตักปลามาก่อน เดี๋ยวไปลื้อแก้ทีหลัง เอาปลาขึ้นมาก่อน
เอ้า
โอ้ มาถึง